ช่อง Key of Love and Key of Life ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาคลิปแรนดอมนะคะไม่มีหัวข้อใดนะคะสำหรับวันนี้ให้ไพ่มาเล่าเรื่องเล่าบอกนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอยากจะสื่อสารอะไรกับผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะมาเช็คพลังงานหลักกันว่าพลังงานหลักแรนดอมนี้นะคะที่ไพ่ต้องการสื่อสารนะคะพลังงานหลักแรนดอมนี้เป็นใครอะไรอย่างไร ขอพลังงานหลักแรนดอมนี้ค่ะ พลังงานหลักนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ transformation เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะเหมือนหนอนผีเสื้อนะคะเหมือนดักแด้ที่วันนี้ได้กลายเป็นผีเสื้อที่นะคะสยายปีกอย่างสวยงามนะคะชีวิตคุณเหมือนได้ติดปีกนะคะชีวิตคุณเหมือนอ่าได้เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่สวยงามที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยที่ครูบุญพูดนะคะไพ่ rebirth นะคะไพ่เกิดใหม่ชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้นสุดนะคะขั้นยิ่งใหญ่ในชีวิตชีวิตคุณเหมือนคนที่เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะพลังงานดีมาก <laughs> แรนดอมนี้ <coughs> ว้าวพลังงานนะคะพลังงานมีแต่ผีเสื้อนะคะเนี่ยหน้าใบหน้าไพ่นะคะพลังงานคุณเป็นพลังงานที่แบบสวยงามมากอะจนครูบุญไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะเป็นพลังงานของความสวยงามนะคะผีเสื้อที่แบบเขาจะมีพื้นที่ที่สวยงามเช่นพลังงานหลักคุณอาจจะเป็นดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้ที่เป็นสวนที่สวยงามแล้วก็มีผีเสื้อนะคะอยากบินเข้าหานะคะอยากมาดอมดมนะคะไว้ง่ายเลยหรือตัวคุณนั่นแหละนะเปรียบเหมือนผีเสื้อนะคะที่จะอยู่กับอะไรที่เป็นสิ่งสวยงามนะคะจะชอบอ่าดมดอกไม้ดมเกสรนะคะรับแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆไม่รับพลังงานลบนะคะไพ่ฮิลลิ่งไพ่ซองนะคะเป็นคนชอบฟังเพลงเป็นคนชอบอยู่กับเสียงดนตรีนะคะโดยเฉพาะเสียงดนตรีเยียวยาคลื่นเสียงต่างๆอยู่กับธรรมชาตินะคะแรนดอมนี้ก็เป็นพลังงานของนะคะผู้โลกสวยผู้น่ารักนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นธรรมชาติมากนะคะนกชอบอยู่กับคุณนะคะบาง คนเนี่ยบ้านคุณอาจจะเลี้ยงนกหรือนกชอบมาอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานของธรรมชาติมากๆ พลังงานของคนที่เป็นศิลปะนะคะ พลังงานของคนที่มี inner ภายในนะคะ มี inner จากภายใน เป็น inner แบบในเชิงของงานศิลปะนะคะ คุณเป็นกลุ่มคนที่ชอบงาน art art ชอบงานเขียน ชอบการวาดภาพ ชอบวาดรูปนะคะ แล้วก็เป็นคนสไตล์ art art มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ อ่า เป็นตัวของตัวเองมาก บางคนรักสวยรักงามนะคะ ชอบอะไรเกี่ยวกับเล็บนะ เช่นชอบทาเล็บ ชอบแต่งเล็บนะคะ นี่อาจจะเป็นงานอดิเรกของคุณได้นะคะ งานด้านศิลปะนะคะ งานด้านความสวยความงาม งานด้านการเพ้นเล็บนะคะ แรนดอมนี้พลังงานฮิวใจขั้นสุดนะคะ <coughs> ตรงตามคอนเซปต์เลยนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคะ พลังงานแบบ อ่า บวกขั้นสุดนะคะ วันนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่อยากจะเล่าบอกอะไร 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 แรนดอมนี้นะคะ เป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่ใช้สมองซีกขวานะคะ ใช้สมองด้านของ อ่า ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ การสร้างแรงบันดาลใจ ทำงานอะไรที่ต้องใช้จิตวิญญาณภายในเป็นหลักนะคะ แรนดอมนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่ยิปซีครูบุญ ว้าว ราชาเหรียญ ไพ่อยากจะบอกอะไร เก้าดาบ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มีอัศวินเหรียญ ห้าดาบ พอเปิดขยายมานี่แบบคนละเรื่องคนละราวเลยนะคะ เก้าถ้วย สองเหรียญ เจ็ดไม้และสิบเหรียญ ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะคะ คีย์ คีย์ของแรนดอมนี้ไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไรอยู่ โดยเฉพาะบางท่านทำงานด้านของการสร้างสรรค์นะคะ งานอาร์ตอาร์ต งานศิลปะนะคะ แล้วรู้สึกว่า อ่า งานงานนี้มันเป็นงานที่รักนะคะ เป็นงานที่ชอบ ยังไม่ได้คิดในเรื่องของ อ่าเงินนะคะ ยังไม่ได้คิดของแบบรายได้ต่างๆ แต่บอกเลยไพ่บอกคุณว่าการที่คุณมีความสุขนะคะ การที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ การที่คุณเลือกความสุขมาก่อนสิ่งอื่นนะคะ การที่คุณเลือกในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ สุดท้ายแล้วค่ะ ทั้งอัศวินเหรียญ ราชาเหรียญ สิบเหรียญ สิ่งสิ่งนี้จะไม่สูญเปล่านะคะ สิ่งสิ่งนี้จะนำพามาซึ่งสิบเหรียญนะคะ มั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของการเงินให้ความสุขคุณนะคะ บอกเลยว่าเจ็ดเหรียญ อ่ะ โทษค่ะ เจ็ดไม้ บางคนนะคะ มีการทุ่มเทพยายามอย่างหนักเลยนะคะ กับงานที่คุณทำ ไพ่อยากบอกคุณว่าเปลี่ยนพลังงานการพยายาม การทุ่มเทนะคะ หรือเปลี่ยน เปลี่ยนพลังงานความขยัน เป็นการใช้ความสุขนะคะ ในการทำจะดีกว่า เพราะถ้าคุณใช้เพียงความขยัน แต่พลังงานคุณนะคะ ห้าดาบ เก้าดาบอ่ะ กดดันตัวเองนะคะ เป็นพลังงานของความเครียด เป็นพลังงานของความ toxic ไว้ง่าย ผลงานมันก็จะออกมาไม่ดีนะคะ เมื่อผลงานออกมาไม่ดี มันก็มีผลต่อรายได้นั่นเอง ดังนั้นแรนดอมนี้คีย์หลักนะคะ คีย์แพงมาก จงเปลี่ยนโฟกัสความขยัน ความกดดันตนเองในเรื่องของการเงินนะคะ มาเป็นความสุขแทน <coughs> หกเหรียญ ว้าว Hierophant นะคะ สิ่งสิ่งนี้จะมอบความสุขให้คุณอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ดีงามมาก บางคนทำงานศิลปะด้านของศาสนานะคะ คุณใช้ศาสนามาผสมผสานกับงานศิลปะนะ Hierophant นี้ หกเหรียญน่ะ คุณให้นะคะ งานที่คุณทำ คุณมีเจตนานะคะ เจตนาเจตจำนง เพื่อที่จะให้นะคะ หกเหรียญเนี่ย บอกเลยว่าการให้ของคุณเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นการให้ที่ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะคะ <coughs> ถ้าคุณรู้สึกเครียดกดดันนะคะ เก้าดาบมันออกมาว่า คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากงานงานนี้ได้หรือไม่นะคะ ไพ่ก็บอกคุณว่า หนึ่ง ถ้าคุณช่วงแรกนะคะ ช่วงแรกที่ทำเนี่ย ให้โฟกัสที่การให้เป็นหลักนะคะ หกเหรียญและ Hierophant โฟกัสที่การให้เป็นหลักก่อนนะ แล้วก็มีความสุขในทุกวินาทีที่คุณทำ ส่งพลังงานความรักความสบายใจนะคะ แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นเงินอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ การเงินหมุนเข้านั่นเอง สิ่งสิ่งนี้ให้ทั้งความสุข การเงินคุณค่ามากๆนะคะ งานที่คุณทำ ครูบุญอยากขยายจังเลยนะ พลังงานหลักที่ครูบุญเปิดมาหลักๆที่ครูบุญเห็นก็งานด้านศิลปะ งานอาร์ต งานเขียนนะคะ แรนดอมนี้ ไพ่อยากบอกอะไรคะ ราชินีดาบ แปดถ้วย <coughs> บางคนนะคะ บางคนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนจิตวิญญาณคุณขาดอะไรไปนะคะ บอกเลยว่าไพ่บอกคุณว่าสิ่งที่คุณขาดไม่ใช่สิ่งภายนอก ไม่ใช่เงินทองทรัพย์สินใดๆ แต่สิ่งที่คุณขาดคือการเติมเต็มตัวเองในด้านของจิตวิญญาณนะคะ การที่ไม่ได้หันกลับมาให้ตัวเองในด้านของจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ คุณไปเติมอะไรที่มันเป็นภายนอกนะคะ ในเรื่องของการเงินทรัพย์สินวัตถุบางคน คุณเติมตัวเองเต็มแล้วในเรื่องของการเงิน ทั้งสิบเหรียญ ราชาเหรียญนะคะ เป็นผู้มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยมากในเรื่องของการเงิน แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไป นั่นก็เพราะจิตวิญญาณของจิตวิญญาณของคุณเขาไม่ได้ทำตามเสียงเรียกภายใน ทำให้เขารู้สึกนะเหมือนขาดอะไรไปนั่นเอง เนี่ย The Magician นะคะ แรนดอมนี้บางคนมี Life Purpose นะคะ ภารกิจแห่งจิตวิญญาณในด้านของเซนส์สัญชาตญาณนะคะ นักอ่านไพ่ นักสื่อจิตนะคะ หรือนักจิตวิญญาณนั่นเอง แต่ถ้าบางคนคุณทำงานด้านนี้อยู่แล้ว Hierophant หกเหรียญ The Magician บอกเลยว่างานงานนี้นะคะ ในช่วงแรกคุณอาจจะต้องมีความทุ่มเทซึ่งครูบุญเชื่อว่าพลังงานหลัก คุณมีใจที่อยากให้ผู้อื่นอยู่แล้ว ไพ่ของคุณนะคะ เป็นผู้ให้ คุณมีความสุขกับการให้อยู่แล้ว ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับอะไรนะคะ และไพ่ก็บอกว่าการให้ของคุณในครั้งนี้มันสะสมนะคะ มันสะสมสุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลายเป็นบุญกุศลก้อนใหญ่ที่มาส่งผลให้กับคุณนั่นเอง แรนดอมนี้ก็อ่านแบบจิตวิญญาณมากนะคะ The Moon การใช้เซนส์สัญชาตญาณ Intuition หนึ่งดาบชัดเจนนะคะ สิ่งที่ครูบุญพูด ถ้าคุณนะคะยังไม่มั่นใจกับเส้นทางชีวิตแปดไม้ ราชินีดาบอยู่ระหว่างการตัดสินใจ ไพ่บอกคุณให้ใช้เซนส์สัญชาตญาณนำทางชีวิต เซนส์ครูบุญย้ำเสมอว่า เซนส์ไม่เคยนำทางเราไปในทางที่ผิด เซนส์นะคะนำทางคุณไปสู่ Hierophant นะคะ ความถูกต้อง ความดีงามค่ะ เซนส์นี้นะคะ เขาจะนำพาคุณไปเนี่ยแปดไม้นะคะ นำพาชีวิตคุณไปเจอสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ อ่า มันดีต่อจิตวิญญาณของคุณอะว่าง่ายๆนะคะ ซึ่งถ้าคุณใช้เหตุผล คุณใช้ตรรกะ คุณใช้ความคิด คุณใช้สมอง คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อคุณในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าคุณใช้เซนส์สัญชาตญาณนำทาง เชื่อเซนส์อย่างสุดจิตสุดใจนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งสิ่งนี้มันจะให้ผลดีกับคุณนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ การชัดเจน การตัดสินใจ การแบบหนึ่งใช้เซนส์ ใช้สติปัญญา แต่อย่าใช้ อ่า ตรรกะนะคะ อย่าใช้ตรรกะ เพื่อให้มันขัดกับเซนส์นะคะ แรนดอมนี้เพราะครูบุญบอกเลยว่า <coughs> เหตุผลตรรกะกับเซนส์มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ แล้วมันก็จะคนละทางด้วย อย่างครูบุญยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เห็นภาพเนาะ เพราะว่าครูบุญเป็นครูสอนจิตวิญญาณนะคะ เอาเรื่องตัวเองนี่แหละนะคะ มายกตัวอย่าง อ่า ตอนที่ครูบุญเข้าสู่วงการแม่หมอ ครูบุญไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้คิดว่างานงานนี้จะให้เงินครูบุญไหมนะคะ ไม่ได้คิดว่างานงานนี้จะสามารถสร้าง อ่า สร้างเงินได้หรือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ และครูบุญไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะ ครูบุญเพียงเชื่อเซนส์สัญชาติตัวเองเท่านั้นว่าครูบุญอยากจะมาอ่านไพ่นะ มีเจตจำนงเพียงเพื่ออยากจะแนะนำผู้คนนะคะ ที่เขามีความทุกข์ด้านความรักเนี่ย คืออุดมการณ์นะคะ อุดมการณ์นำพาเรามา แล้วเราก็จะมีจุดที่เป็นจุดหลักนะคะ เป็นจุดยึดเหนี่ยวนะคะ ให้เราทำ แล้วครูบุญก็มาทำโดยทำผ่านช่อง TikTok นะคะ ทำวันสองวันอาจจะยังไม่เห็นผลเป็นเรื่องปกติ แต่ทำภายในหนึ่งเดือนนะคะ ยอดวิวขึ้นวันเดียวนะคะ หลักแสนนะคะ ภายในไม่กี่วันอ่ะ ยอดวิวขึ้นนะคะ ยอดวิวขึ้นหลักแสนในคลิปเดียว นี่แหละที่ครูบุญจะบอกว่า ให้เชื่อเซนส์สัญชาตญาณนะคะ อย่าใช้เหตุใช้ผล อย่าใช้ตรรกะจนมากจนเกินไป ถ้าเป็นงานด้านของจิตวิญญาณ งานด้านเซนส์ งานด้านพ่อหมอแม่หมอ หรืองานอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ตามกระแสโลก มันไม่สามารถที่จะเอาเหตุเอาผลนะ โดยเฉพาะเหตุผลของคนรอบข้าง มาตัดสินเส้นทางเดินชีวิตของเราได้ หลังจากนั้นครูบุญก็ค่อยๆเปิดเส้นทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถต่อยอดงานได้ ก็สามารถใช้งานงานนี้นะคะ เลี้ยงชีพได้ เป็นงานที่อิสระได้ เป็นงานที่มีคุณค่ามหาศาลนะคะ ในมุมของเรานะคะ การที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นได้หลุดพ้นทุกข์นะคะ ได้ให้คำแนะนำผู้อื่นนะคะ นี่แหละนะคะ ที่ครูบุญอยากจะแนะนำแรนดอมนี้นะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ออราเคิล ไพ่ Oracle ค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้เหตุใช้ผลเนี่ย อ่า โดยเฉพาะแคร์นะคะ แคร์สายตาผู้อื่น แคร์ความคิดเห็นผู้อื่น เราจะด้อยค่าตัวเองคิดว่างานด้านนี้คืองานอะไรนะ งานด้านนี้มันเป็นงานที่มั่นคงหรอ เราด้อยค่าตัวเอง เราด้อยค่าอาชีพตัวเอง บอกเลยว่าครูบุญไม่เคยด้อยค่าอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่ อ่า ด้อยค่าหรือไม่เห็นคุณค่าของงานครูบุญนะ ถือว่าบุคคลคนนั้นไม่ได้เหมาะสมที่จะอยู่ในชีวิตครูบุญค่ะ ครูบุญจะไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะ เพื่อแบบให้สังคมยอมรับ ให้ผู้อื่นยอมรับนะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ อุดมการณ์ของเรานะคะ อ่า จุดยืนของเราความชัดเจนของเรานี่แหละนะคะ คือสิ่งที่ครูบุญจะแนะนำให้แรนดอมนี้นะคะ คนที่จะอยู่ อ่า อ่า ด้านนี้ได้อะเขาต้องมีอุดมการณ์นะคะ ต้องมีอุดมการณ์หนักแน่นดุจขุนเขานะคะ อย่างน้อยก็คือคุณอยากเป็นอิสระหรือเปล่านะคะ คุณอยากใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ คุณอยากใช้ชีวิตโดยที่ ไม่ต้องไป อ่า อยู่ใต้บังคับบัญชาของใครนะคะ ไม่ต้องเอาเวลาไปแลกเงิน ถ้าคุณวางเรื่องนี้ได้นะคะ ถ้าคุณวางเรื่องนี้ได้ ชีวิตคุณปลดล็อกทันทีนะคะ ชีวิตคุณอิสระทันทีนะคะ ใครอยากปลดล็อกเรื่องนี้ส่วนตัวก็ลงเรียนคอร์สนะคะ อ่า อะไรนะ ปรับฐานจิตนะคะ ปรับ ปรับฐานจิตนะคะ ปรับความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ คอร์สนี้ลงเรียนวันที่ อ่า สามสิบ นะ สามสิบ เดือน เดือนนี้นะคะ เดือนนี้เนาะ ก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ส่วนใครจะเรียนไม่เรียนก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ พิจารณานะคะ ครูบุญแค่เปิดโอกาสให้นะคะ เปิดโอกาสทำหน้าที่ ตัวเองนะคะ ทำหน้าที่ตัวเองแล้วก็แถมโคชชิ่งให้ สอง ชั่วโมงนะคะ ลงเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ชีวิตเปลี่ยน ฐานจิตเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ครูบุญ อ่า ครูบุญช่วยใช้คำว่าช่วยนะ ช่วยให้ความคิดคนเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ช่วยปลดล็อก ความทุกข์ในใจไปหลายคนแล้วนะคะ อ่า sustenance นะคะ ความสุนทรีนะคะ ในอาหารการกิน H อะไรเนี่ย achievement achievement ว้าว fulfillment นะคะ เติมเต็มตัวเองด้วยความรู้นะคะ ไพ่บอกคุณไพ่ Oracle fulfillment คือ จิตวิญญาณคุณเขาต้องการการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณนะคะ อย่างที่ครูบุญบอก คุณจะเติมเต็มเขาได้ก็คือคุณไปหาความรู้เพิ่มเติมในด้านนี้ที่คุณสนใจใคร่รู้ไม่ว่าจะเป็นการอ่านไพ่นะคะ บางคนสนใจนั่งสมาธิ บางคนสนใจในเรื่องจักระนะ แต่ละคนก็สนใจไม่เหมือนกันนะคะ นั่นแหละ ไพ่บอกคุณนะคะ ไปเติมเต็มตัวเองนะคะ ในการหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เคลียร์พลังงาน เคลียร์ your energy เคลียร์พลังงานลบๆ เคลียร์พลังงาน toxic เคลียร์พลังงานดราม่านะคะ random นี้ ว้าว perseverance คุณจะได้รับผลตอบแทนหาจากความพยายามในชีวิตคุณอย่างหนักนะไม่ว่าจะหนึ่งพยายามออกจากพลังงานลบ พลังงาน toxic พลังงานดราม่า พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองจากฐานจิตนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนความคิดหรือแม้แต่การพยายามทุ่มเททำในสิ่งที่คุณรักนะคะ รักในสิ่งที่คุณทำและมันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สิ่งนี้นำพามาซึ่งการประสบความสำเร็จรางวัลแห่งชีวิตนะคะ งาช้างอ่ะ คนที่ได้รับงาช้างนะคะ ได้รับรางวัลชิ้นใหญ่จากความเพียรพยายามในตนเองคุณจะถูกห้อมล้อมไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ใบนี้ คุณจะถูกห้อมล้อมไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ แรนดอมนี้เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยทำตามจิตวิญญาณนะคะ เดินตามเสียงเรียกภายในของตนเองนั่นเอง นี่คือ blessing นะคะ พรจากเบื้องบน พรจักรวาลมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ ใครช่วงนี้เห็นเลขสี่สี่บ่อยๆ บอกเลยว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณนะคะ